สวัสดีครับ วันนี้เอา ชุดฟังบ้านนะครับ10 นิ้ว 156 นะครับซับ10 นิ้ว 156 กลาง 6.5 นะครับ ชุด 15,900 นะครับแต่ชุดนี้เป็นลูกค้าส่งของมาทำนะครับ ก็เอามาต่อเป็นระบบไฟรถให้ดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคลิปเป็นระบบไฟบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต่อไฟรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อง่ายครับไฟ2เส้นนะครับ สายส่วนสาย เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ ส่วนสายไฟบ้านนะครับก็ไม่ได้เสียบนะครับ หรือถ้าเราจะจอดเล่นนะครับแล้วก็เสียบเป็นการชาร์จแบตในตัวเลยนะครับ สายนะครับก็ต่อเข้า นี่นะครับแดงบวกดำลบนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่นะครับแดงไปขั้วบวกดำไปขั้วลบนะครับ อันนี้ผมก็จะต่อประหยัดสายนะครับก็แดงเดินแดงไปเส้นเดียวนะครับ ง่ายๆเลยไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ เวลาเราเล่นหรือขับ เวลาเราขับรถนะครับแล้วก็ฝากระโปรงปิดอาจจะหันขั้วแบตเตอรี่ลงนะครับ ขั้วแบตนะครับอาจจะหันลงนะครับ อันนี้สาธิตเบื้องต้นนะครับการใช้แบบรถนะครับ ถ้างบถึงก็ลากสายลบอีกเส้นเข้าขั้วลบได้เลยนะครับตรงๆได้เลย อันนี้ประหยัดสายนะครับก็ลงสายลบก็ลงแถวแชสซีรถนะครับ อันนี้คีบให้ดูเป็น หลักการคีบเฉยๆนะครับผมคีบแค่โครงรถตรงนี้นะครับจะให้ดีก็หาที่คีบให้แน่นสนิทนะครับไม่เป็นอันตรายต่อการใช้รถนะครับอันนี้ถ้าวิ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ไม่ได้วิ่งนะครับอันนี้ต่อให้ดู ว่าวิธีการต่อกับรถเป็นแบบนี้ นะครับ เพราะว่าจากหลายคลิปจะทำเป็นไฟบ้านให้ดูแล้วอันนี้ไปทำเป็นไฟรถนะครับ คีบเสร็จเราก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ อันนี้เชื่อมไว้ให้แล้วนะครับ เชื่อมบลูทูธเชื่อมอะไรเรียบร้อยนะครับเปิดไฟเปิดอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะมานี่ครับผม10 นิ้ว 156ถ้า12 นิ้วก็จะเต็มซุ้มหน่อยนะครับอันนี้ก็มีห่างๆซุ้มนิดนึง แต่ก็พอเล่นได้นะครับพอฟังได้ แบตรถตอนนี้มีอยู่ 11.5 นะครับไม่ได้สตาร์ทนะครับ นี่นะครับไม่ได้สตาร์ทมีอยู่มัน 11.6 นะครับ เพราะแบตก็เริ่มแบต 4-5 ปีแล้วนะครับ ส่วนมากก็สตาร์ทเล่นนะครับ อันนี้จะ เพื่อ ไม่เป็นการมีเสียงรบกวนเยอะนะครับเพราะว่ารถท่อดังนะครับ ก็จะลองให้ฟังดูนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดเป็น ตัวนี้ให้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวหาสักครู่นะครับหาเพลงก่อนสักครู่ เอาเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ ตรงปีจะปรับจูนไว้แล้วนะครับก็คือแค่เอาเสียงโทรศัพท์ขึ้นนะครับ ว่า10 นิ้ว 156ก็จะฟังได้ประมาณนี้ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับพอดีเน็ตหมุน นี่นะครับ เสียงพอดีฟังเลยนะครับ อันนี้เปิดลายแห่ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมกับวิธีการใช้บนรถนะครับ ก็ ถ้าเราสะดวกจอดเล่นแล้วก็เสียบปลั๊กมันก็จะเป็นชาร์จแบตในตัวก็ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ อันนี้จอดรถไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรนะครับ เอามาสาธิตให้ดู ว่าคีบยังไงนะครับ ใช้กับไฟรถแบบนี้กับไฟบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับ สองระบบได้จริงนะครับผม วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ